ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ ผมกำลังมาดูลุงเขาหาปลาครับ หมายนี้เป็นหมายที่ผมชอบมาดูมากครับ เพราะตอนนี้ปลามันเยอะ แล้วมันอยู่ตามกอหญ้าครับ ไม่แน่ใจว่าได้ตัวหรือยังนะ แต่ลุงบอกว่าไม่ค่อยได้นะ ก็เวลาเขามาหาเขาจะใช้ตะข่ายล้อมเห็นไหม ปกติถ้าเกิดเขาเอามาล้อมแล้วเขาก็ล้อมตามดงหญ้าแล้วก็ เอ่อไล่ตะข่ายมานะ แล้วก็เอาหญ้าออกเราก็จะได้ปลาเยอะเท่าที่ผมเห็นอยู่นะ แต่ว่าวันเนี้ย เอ่อ ลุงลุงท่านเนี้ยสามคนเนี่ยคือเขาใช้ตะข่าย แหปิดทางน้ำนะกั้นปลาไม่ให้ปลาออกแล้วก็เอาแหมา ลงนะครับ ก็จะมีอยู่สามคนนะครับนี่หนึ่งคนแล้วนะ แล้วก็จะมีทางด้านซ้ายมือผมอีกสองคนนะครับ ไม่รู้ว่าได้ปลาหรือเปล่า แต่ว่าผมก็อยากจะเห็นนะว่าที่นี่ปลาเยอะไหมตรงนี้เป็นหมายที่ผมชอบมาดูมากๆเลยเดี๋ยวไปดูลุงคนนู้นใกล้ๆดีกว่าว่าได้ตัวอะไรนะมานั่งดูคนหาปลาได้กินขี้โคลนรู้สึกชอบมากเลย หอม <laughs> หอมกลิ่นขี้โคลนนะ เอาปูไปกินครับ <laughs> นี่มาลงนานยังครับลง เอาสายๆนะยังไม่ได้เหรอ ยกยกให้ดูหน่อยได้ปะอยากดูหน่อยครับ ยกยกตะค้อยหน่อยอ๋อพอได้นะนิดหน่อยนะ โอเค <laughs> ค่อยๆดูครับ ดูบรรยากาศริมคลองแถวบ้านผมนะท่านที่เท้าครับที่เดิมนะถ้าคนที่ติดตามผมก็จะเห็น ผมมาดูคนหาปลาบ่อยมากครับ ชอบมากครับ ถ้าถ้าไม่ได้แต่งตัวไปไหนผมลงไปแล้วเนี่ย จะลงไปจับปลาเลย ขอดูใกล้ๆลุงครับผมขอดูใกล้ๆเลยผมขอหยิบได้ปะ อ่าครับ ขอพี่เขาดูดีกว่าเรียกพี่ดีกว่านะเดี๋ยวเรียกเรียกเกินพี่เดี๋ยวเขาไม่ให้ดูปลา <laughs> โอเคโอ้โหได้ปลาไหลด้วย
ปลาไหลเอามีดฟัน
อ๋อมันไม่ได้ติดตะข่ายใช่ปะ
ไม่ได้ติด
อ๋อมีปลาไหลปลากระดีแล้วก็ปลาปลานิลนะ
อืม
แล้วก็ปูขอบคุณครับ นี่ ดูเขาหว่านแหอีกสักสองสามทีครับเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับก็ลองดูครับบรรยากาศริมคลองบ้านผมว่าเป็นยังไง ไม่น่าเชื่อปลาไม่มีนะผมว่าหน้าปลาน่าจะเยอะนะ
ปลามันไม่ค่อยมีเยอะเลย
อืม อ่าดูพี่คนนู้นครับเอาแหขึ้นละ เวลางมนี่เขาว่านแล้วเขาก็ว่านดำนะก็ลงไปดูว่ามันมีปลาหรือเปล่า แล้วก็ปลดใต้น้ำเอา โอ้ได้ครับ เวลาใส่ปลาเขาใส่ในกางเกงนะ อ๋อใส่ในเสื้อเหรออย่างงี้มันไม่หลุดหรอ อย่างงี้ไม่หลุดหรอครับ เอาปลาใส่เสื้อมันไม่หลุดหรอ อ๋อเปิดกางเกง
เหน็บ เหน็บเหน็บกางเกง
เอาในกางเกงโอ้โหมันไปดิ้นด้วยนะ นี่ ดูว่าได้ไหม ดูพี่วันนี้เขาลงแล้ว โอ้ยนั่งไปนานได้มดกัดวะ เอ้าว่าว่านได้เมื่อไหร่เนี่ยไม่ไม่ว่าน เอ้าว่านแล้วเรา โอ้ยตายมดกัดไปเฮ้ย อ้อมอยู่เนาะ โอ้ดู เวลางมก็ใส่หมวกลงเลยนะ ว่านไปแล้วเหรอครับลง
หวานทิ้งไว้
เอาว่านทิ้งไว้ป๊าดเราก็นึกว่ายังไม่ได้ว่านเห็นยืนรู้ดูตั้งนาน ฮะ
เจอเจอป่ะ
ได้ปะ มีตัวนะ
เจอแล้ว เจอแล้ว
โอ้นี่ครับพี่เขาได้แล้ว โอ้มีตัวครับพี่หมวกเหลือง ฮะ เออเดี๋ยวเอาต้องเอามาดูทางนี้นะผมจะได้เห็นจ้าๆเลยเอามาดูได้ไหมครับพี่หรือว่ามันจะหลุด
เดี๋ยวเขามาจับอยู่
อ๋อนี่ครับตัวเป็นโลครับพี่เขาจับได้แล้วนี่ พี่หมวกเหลืองครับ ดูใกล้ๆเลยดูใกล้ๆเลย เอาลอยๆนะโชว์ให้เราลอยๆนะ ซูมไปแล้วอะ โอ้โหนี่ครับได้แล้วครับช่อนครึ่งโลได้ครับถึงโลปะครับพี่
ครึ่งโล
ครึ่งโลนะนี่ครับได้แล้ว รอเลยอะยังรอเลยได้ปลา ป๊าดได้แล้วครับนี่ เข้าไปฝั่งนู้นนะไม่งั้นผมไปฝั่งนู้นแล้วนะถ้าเกิดมีที่เดินนะพอดีไม่มีที่เดินครับก็เลยไม่เห็นใกล้ๆว่าในกระชัง ของพี่คนนั้นได้กี่ตัว อ๋อเขาหว่านทิ้งไว้นี่โอ้โหจัดไปครับ ครึ่งโลได้ นี่เพิ่งจะได้เลยมั้ง อ๋อได้หม้อแล้วครับวันนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าล้อมอวนล้อมล้อมตะข่ายหรือว่ายังไงพี่ ล้อมตะข่ายนะ นี่พี่เข้ามาแล้วครับ นะตัวพี่มูหลงมั้งเอาขี้เขาหว่านทิ้งไว้ ดูอยู่เพื่อได้ได้สองสามตัว เอามาโชว์อีก มีไหมพี่ ได้ไหม หมดแล้วเหรอ หมดแล้วตัวเดียวนะไอ้ช้อนตัวเมื่อกี้
นู่นน่ะเจ้านู่นได้ตัว
อ่าโอเคเดี๋ยวผมไปดูพี่คนนู้นได้ตัวใหญ่ปะ
ตัวต่อนะ
ปลาอะไรไม่รู้โอ้โห
มันนี่
ดูกันอ๋อวานิน
เออ
โอ้โหตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยข้างใน หวานจับให้ดูหน่อยนะสักนะพี่ตัวตัวใหญ่ครับ ขอให้พี่ก็จับให้ดูนะ อ๋อตัวประมาณนี้ ก็ไซส์สี่ห้าขีดได้นะ ใช่ไหม
อืม
ขอดูไอช่อนสักตัวเลยไหมครับเมื่อกี้เมื่อกี้ได้ใช่ป่ะ
เขาตัวเล็ก
เหรอ
อ่านั่นแหละ
นี่อ๋อ สามขีดสี่ขีดโอเค ถัดไปขอบคุณครับพี่เอาเลย พี่ว่านทิ้งไว้หรือว่าหรือว่ายังไงเมื่อกี้
ว่าเลยเนี่ย
อ๋อ หมดปะหมดอย่างเมื่อกี้ปากเมื่อกี้ ไม่มีแล้วนะ อ๋อ
ปลาไม่เยอะ
ครับ หมด ก็เมื่อกี้มาไม่ทันดูเขาจับปลาช่อนขึ้นมาแล้วตวงอ่ะ ก็เป็นวิถีชีวิตของคนหาปลาครับบริเวณนครปฐมแถวบ้านผมเลยนะครับก็ เห็นบรรยากาศนี้อยากจะลงด้วยนะถ้าผมไม่ติดไปธุระนะผมลงไปหาปลากับพี่แล้วงมเลยนะชอบมากเลยเห็นแบบนี้ครับ สุดยอดครับ ก็เป็นคลิปโอสำหรับคนที่ชอบอ่าตกปลาหาปลาช่องอันแน่หาปลาครับ ก็ติดตามได้ครับ ผมยังคงเดินทางไปที่อื่นแล้วก็ดูวิถีชีวิตนะ แล้วเกิดวันไหนถ้าพร้อมๆผมมาหาปลาจริงผมก็ลงไปพร้อมกับพวกพี่เขาเลยนะ แต่ทริปนี้ผ่านมาพอดีแวบมาก็เลยถ่ายไปคลิปให้ดูเผื่อใครอยากจะเห็นบรรยากาศบ้านๆครับธรรมชาติที่หาปลานะไม่ได้เมคอะไรเลยก็ต้องดูอันแน่ทัวร์ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับ ดูคนหาปลาไปมันรู้สึกว่าไม่ได้ feel นะว่าเพราะว่าคิดถึงตอนเด็กๆที่ไปหาปลาแบบนี้กับพ่อกับแม่เลย จัดไปครับขอบคุณมากนะครับ ไปแล้วครับ ดูก่อนครับ ดูอีกครั้งครับก่อนไป ดูครับดูครับดูครับ นี่ เรียบร้อยครับสุดยอดครับ